เมื่อกี้จะเห็น ปฏิกิริยาตอบสนองสำหรับคนที่รู้จักเพลงตะกี้นะฮะจะมีหัวโยกไปตามไปด้วยนะฮะส่วนใครเด็กๆที่ไม่รู้จักเนี่ยก็จะนั่ง คุยกับเพื่อนไปบ้างเล่นโทรศัพท์บ้างแต่คนที่รู้จักก็จะผงกหัวตามนะฮะทำให้สามารถรู้ได้ว่าใครอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยเชื่อว่าเด็กๆก็คงรู้จักอยู่แล้วนะฮะผมเพลงนี้ก็เป็นจังหวะมีเดียมหน่อยนึงเอาเป็นว่า คือเดี๋ยวก่อนจะเข้าเพลงต่อไปเนี่ยผมเคยได้ร่วมงานกับทาง The Essence ที่กรุงเทพแล้วครั้งหนึ่งนะฮะนี่เป็นครั้งที่2ก็ขอบคุณมากๆที่ให้มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะยังไงก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกเรื่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่ามาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่ากับคืนที่หนึ่งครับ แค่สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่สงสัย
มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความไกล แม้เธอคือความงดงามอย่างที่ฉันเคยตามหาเพียงไร แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจจะไม่เธอเป็นของฉัน มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่มาสวมใส่
มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่กล่อมให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความไกล
อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหนแสน ฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยมันช่างคมเพียงใด ถึงร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารัก Oh yeah อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน
Yeah, yeah, yeah. Oh. คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่า one night stand Yeah, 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 yeah.